สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สองเท่าตายาย เดินเอากล่องไปทิ้งจ้า มิกดิก
Ja, zeig, zeig die Umgebung. Das ist ja aber aber wieder
อันนี้มันก็จะเป็นบ้านที่แบบว่า นาน เป็นบ้านแบบปลูกมานานแล้ว ที่นี่จะไม่ค่อยมีเขาปลูกใหม่ๆ สังเกตได้จากลอกหมดแล้ว ที่นี่เขาก็จะมีอีนี่นะคะ เป็นที่ทิ้งพวกกระดาษ แล้วก็มีที่ทิ้งพวกขวด ขวดเขาก็ต้องแยกเป็นขวดใส ขวดสีน้ำตาล ขวดสีเขียว เขาก็ต้องแยก มี มีที่แยกให้ค่ะ แล้วก็จะมีจุดที่เอาไว้ทิ้งกระดาษโดยเฉพาะ แล้วถึงวันเขาก็จะมามีรถมาเก็บไปค่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ว่ากระดาษมันเต็มหรือเปล่า บางทีคนก็เอามาทิ้งเยอะมากแล้วแบบกระดาษมันเต็ม จนแบบล้นออกมาเขาก็วางไว้ข้างนอก เละเทะเลอะเทอะไปหมด
Warte, wir gehen hier gleich rüber.
อือฮึ
Hier, zeig mal den Friedhof.
อันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะ เป็นสุสานค่ะ สุสานข้างใน
Kannst ruhig reingehen.
นี่นะคะ จะเป็นที่ทิ้งกระดาษ อันนี้เขาก็สีไอ้ตู้สีแดงนี่เขาจะเอาไว้แบบไปนี่นะคะ แบบว่าเสื้อผ้าเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าเก่ารองเท้า เก่า พวกเสื้อผ้าพวกรองเท้าค่ะ ก็จะมาบริจาคตู้แดง แล้วเขาก็จะมีคนมาเก็บ เหมือนว่าเอาไปบริจาคอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เป็นถังที่ว่าใส่กระดาษนะคะ แสดงว่าเขาเพิ่งมาเก็บไป เพราะว่าถังแบบโล่ง อันนี้ก็จะเป็นที่บอกอะค่ะ เป็นขวด
Ich zeig dir das Papier.
นี่นะคะ ขวดสีขาวแบบนี้ ขวดใสๆอย่างนี้ก็ใส่อันนี้ ขวดใสๆจะใส่สีขาว แล้วก็ขวดที่เป็นสีน้ำตาลจะใส่อันนี้ ขวดที่เป็นสีเขียวจะใส่อันนี้ เขาก็จะแยกกันค่ะ
War unsere alte Wohnung. Da haben wir mal ganz oben links haben wir auch mal einen Monat gewohnt, ohne zu wohnen.
นกนิกวนต้องการนี่
Da wo die zwei Bienen sind.
อันนี้ก็ เป็น เป็นที่อยู่เก่านะคะ ที่ ที่ว่าเคยมาจองไว้เดือนนึง แต่ว่าไม่ได้อยู่ <laughs> เพราะมัน มันเล็กไปอันนี้จะเป็นสุสานนะคะ เราสามารถเข้าไปเดินเล่นไปนั่งเล่นได้ นาง นางพาเข้า <laughs> นางจะพาเข้าไปดู
Komm!
เนี่ยค่ะ สุสาน นี่ก็ เป็นสุสาน
Hier kann man die Glocke nicht.
เป็นสุสานค่ะเงียบสงบดีเนาะ อยู่ใกล้สุสาน เอาไว้ปลงค่ะ เวลานั่งที่ระเบียงก็มองลงมาก็ เอาไว้ปลง ปลงชีวิต อันนี้ก็สุสานค่ะ เดินกลับแล้ว กลับบ้านแล้ว ทิ้งของเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ความจริงมันมีที่ทิ้งอีกตรงนึง แต่ว่าต้องเดิน เดินไปไกลหน่อย นี่เขาก็บรรยากาศตอนเย็นๆ เงียบมากค่ะ ไม่ค่อยมีคน ตรงนู้นเป็นที่รั้วแดงๆนะคะ ตรงนู้นนะคะ รั้วแดงๆก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนเด็ก โรงเรียนเด็กเล็กค่ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปทิ้งขยะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรไปที่ไหนกัน เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเล็กๆด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ